Please won't you push me for the last time? Let's scream until there's nothing left. So sick of.
เลย
ตอนนี้เรามาลงบอสกันนะฮะ3 2 1
I should have awoken ไหน
เข้าบ้านก่อนแล้วกู
ได้ยินเสียงเพลงเปลี่ยนโอ้โหมันมาเป็นก้อนเลย
ตัวเท่าควายเลยพี่ข้าว
น่ารักจังเลย
กรีดกรีดกรีดตีละ20อย่าเข้ามานะ
เอ้ย
Wooden arrow
อย่าเข้ามานานแล้วทำไมไปนู่นกันล่ะฮึ
มานี่ดิ
จะยืนยิงอยู่หน้าบ้านเหรออ๋อตัวอะไรเล็กๆเต็มไปหมดเลยเนี่ย
ยิงมันยิงมันมันทะลุเข้ามาในบ้านได้
อุ้ยเข้าบ้านได้
เอามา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 เดี๋ยว NPC ตายเหมียวเหมียวเหมียว โอ้
เฮ้อ
ยิงกับกูยิงกับกูยิงกับกู โอ้ เจ็บ
มีใส่เกาะอยู่ปะ
ใส่ดีไม่ใส่กระตายไปนานแล้วเอื้อ
อ้าวหาย
อยู่นี่เอื้อ มีนะใกล้ใกล้บ้านมันเลียทีเอื้อ
ตายแล้ว
ธนูหาย
ตีไม่โดน เลือดแค่200เองยิงแค่200กว่าทีก็ได้แล้ว
โอ้
ไม่มีธนูแล้วอะ
อ้าวแมงกำ
อ้าว ให้ทำตั้งนานไม่ทำเอ้ย
ไม่เป็นไรเหมียวเดี๋ยวเอาเหมียวคาตีลูกมาละกันระวังลูกอย่างเดียวพอ
มันเล็งกูทำไมเนี่ย
รู้แต่ว่าเสียงเพลงแม่งมันมากตอนนี้เอาดังอู้เลย
อะไรไม่ว่าขอเคลียร์ไอ้ลูกมันก่อน
เฮ้อ
ลองเข้าบ้านลองเข้าบ้าน NPC ตาย
พ่อทีลูกเจียวเท่านั้น
NPC ตาย เมาส์หายไปไหนเมาส์กู
มันมาสนใจเหมียวทำไมล่ะอืม
สายล่างสายล่าง
ระวัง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  กรีด
ยิงมัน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  โอ้ เหมียวหลบเหมียวหลบระวังตัว ธนูกูไปไหนหมดโอ้ย ออกไป
มันไม่ยุ่งกับเหมียวล่ะ
มันจะตามคนที่ HP น้อยสุดก่อนตอนแรกอะ หรือคนที่อยู่ใกล้สุดก่อนเนี่ย
แดกกูแล้วกัน
เฮ้อ
ขอลบแป๊บนะ
กูเปลี่ยนละกูเปลี่ยนละเปลี่ยนละไม่เอาละเอานี่มา
จ้า
มา
ใจเย็นๆ
คอมอนมา เข้ามาไว้เข้ามา ข้าว
โอ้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 เออ เจ้าน่ะมันกาเกียนกาเกียน อ้าวเลือดตู้ เย้ ดับอะไรไห
โอ้
เหมือนจะไม่ตอบอะไรเลยฮะ
ดับเต็มตัวผมเลยเนี่ย
ป๊อปปี้เก็บเต็มตัวเลย
ไม่ได้สักชิ้นเลย ยืนยิงแทบตายเป็นสู
มีอะไรมั่งอ่ะ
เออเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อนเข้าบ้านก่อน เดี๋ยวขอคืนก่อนขอไอ้นี่คืน
ใครเอาไกลเอากลับไปด้วย
เข้าบ้าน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 โอเคเข้าบ้าน
จะเอาอีกไหมล่าได้เรื่อย
อืม
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงสิ
อืมมันจะมาอีกมะ
ไปเอาปลาทองมาได้ดีกว่า
มันมาอีกพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
ๆหืม
มันจะมาทีพรุ่งนี้ไม่ใช่เหรอ
มาเรื่อยๆถ้าเรามี item เรียกอะ แต่ว่าถ้ากดเรียกแล้วเรากดเรียกซ้ำอีกทีนึงอะแต่ที่ยังไม่ตายอะ <laughs> เราจะตายทันที
กรรม โอเคก็
เกิดตายเราเกิดใหม่ไม่มีปัญหาใช่ไหมพี่
เห็นสมบอสเป็นบอสที่ตายไวดีโอเคเดี๋ยวเจอกัน
อือหือ
part หน้าสวัสดีครับ โอเคลงรอบที่สองนะฮะ
อ้าวแตกเลยเป็นกำ
อืม
เอาไปรู้สึกว่ากองไฟมันจะเข้าใครตรงใครทุกคน
แล้ว เข้าเขาเนี่ย
เอาว่ามันติดกองโคมไฟอ่ะ
อะ
เออ
ทำเพื่อใครอะ เอานะครับ 3อุ้ย <laughs> 2 1
Eye of Chuchu has awoken.
มาแล้ว
ย่า มองทำไมเนี่ยไอ้บ้านานานวลน้อง
อืม
อู้หู แกมันแค่ไอ้บอสกากาจริงๆนะลงมาเซ่
อืม โดนตัวเองด้วยดีกว่า
อ้าว อ๋อโดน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 
อืม ระเบิดโดน
อม
อืมกูเข้ามาใต้นี้ทำไม พุ่งแล้ว พี่ข้าวอืมอือหือบอกเบอร์หายเลยพี่
โอ้
สะพานเหมียว
เดี๋ยวสร้างมันก็ได้หนูเอาตัวรอดก่อนตอนนี้
เสียใจ
โชลิเคนโชลิเคนโชลิเคนป้า
ตามไม่ตามมันตามไม่ไปอ่ะ
โชลิเคนป้าโชลิเคนโชลิเคน อืม ใครก็ได้เก็บลูกตาทิ้งดิ พี่ข้าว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 
ไม่มีที่ยืน ไม่มีที่ยืนจุดยืนไม่มี
กายล่างแล้ว
อ้าวเหมียว เหมียว
ปลาทองอร่อย
ฟักทองฟักทองอ้าว
อืม
สวัสดีนาย
โอ้ย
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
ดับเลย
เมียวอย่าตายนะลูก
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเคลื่อนพลเคลื่อนพล
เดี๋ยวต้องซ่อมสะพานก่อนเอาแบบเมียว
โอ้ไปข้างนอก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  เก็บตังค์ก่อน
หลุมศพเลี้ยงสวยงามอีกแล้ว
ใครพังสะพานวะเนี่ย
ครับ
เออ
<laughs> ใครพังสะพาน
ขอโทษ จะรีบซ่อมให้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาบล็อกมาให้เหมียวก็พอ
ระหว่างนั้นหนูก็ซ่อมไปเลยลูกนั่นแหละ
ไม่มีอิฐบล็อกครับ
เดี๋ยวโยนให้
เหมียวว่ารีบแอะฆ่าก่อนดีไหม
มันคือไอบ็อกใช่เปล่า
อีโอ
อ่ะ โยนให้แล้วลูก
เงินโกใครหาใครล่วงนี่ไงนี่ไง
เอากำ ไม่รู้นะ
จะตายแล้วมาดิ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  แมวก็ได้
อืม
มาซ่อมสะพานเลยซ่อมสะพานเลยโอ้ กิน ตึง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 
ดาบบัตรมาแล้ว
ตึงตึงเย้
เกือบตายเนี่ย
เรียกต่อเลยลูกเรียกต่อเลย
ป๊อปปี้อาโชเร็วเคนไหม
มันเช้าแล้วนี่พี่
ยังไม่เช้ายังไม่เช้าเขาจะพอได้อยู่มั้ง
คือจะบอกไม่ได้สร้างมาไง
เอาเป็นกรรม
วิ่งกลับแป๊บ วิ่งไปเอาแป๊บ
แล้ว
รอบนี้ได้อะไรบ้างไหมเนี่ย
ได้เหมือนเดิมมั้ง
มั้ง
ก็ยังดีได้ทำอาวุธใหม่
มีหลุมศพของคนละอันนะฮะ
น่าสงสารที่สุดในโลกเลย
รู้สึกปวดท้อง
ขี้
ปวดจริงจังปวดแบบปวดเลย แต่ว่า ทำไมมันเกินมาอันหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย
เติมพี่ข้าวตกลงมันสร้างได้แน่นะไอ้มันอะไรนะ มันอัญเชิญได้แน่นะ
อะไรนะ
อัญเชิญได้อยู่เหรอ
วันนี้เช้าแล้วกระต่ายเกิดแล้วเช้าแล้ว
จะยิงกระต่ายตายทำไม
อืม เก็บไว้ก่อน
จะเอาบอสตัวอื่นไหมลูก
ใจเย็นแค่บอสตัวนี้ยังเหนื่อยเลย
แล้วใครมาสร้างอีกบล็อกไว้ตรงนี้เนี่ย
การ NPC มันออก
โอเคพี่ข้าวเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยต่อตี 4แล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวผมจะไม่รอดซะก่อน
จ้า โอเคครับที่สี่แล้วเหรอ
อืม
โอเคจ้าบ๊ายบาย
โอเคครับก็สำหรับ
รู้เลยว่าเพลิน
คลิปที่2นี้ก็สวัสดีครับ
เดี๋ยวขอเก็บของอีกชิ้นหนึ่ง
เหมือน
อาจจะ
Because enough's enough, we're done. You told me think about it while I.